สักครู่ครับ ครับสวัสดีครับ
ใครที่เข้าระบบยังไม่ได้ยกมือ
ท่าน ผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ
ใครระบบเข้าเข้าระบบข้อสอบไม่ได้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ การรับชมครับ ทำการสอบนะครับของโรงเรียนพระปริยัติธรรมพันษีวิทยานะครับ
เข้าเข้าระบบยังไม่ได้กี่รูปครับ
นะครับ
หนึ่งสองสามสี่
แผนกสามัญศึกษานะครับกลุ่มสิบเอ็ดนะครับวันนี้
ห้า ห้าที่เหลือเข้าได้นะครับวางวางมือถือบนโต๊ะนะครับแล้วก็
มีการทำการสอบ สอบปาก
ทำบนโต๊ะเลยเพื่อความโปร่งใสครับ
ภาคนะครับ
อ่า อ่านดีๆ
ยุคนี้เป็นยุค สี่จุดศูนย์ ครับ
กดผิดผิดเลยนะครับอันนี้ตรวจเลยนะครับกดปุ๊บตรวจผลเลยผลจะประกาศเลยสอบส่งข้อสอบเสร็จปุ๊บประกาศผลเลยคะแนนออกมาเลยดังนั้นคิดดีๆทำเสร็จทุกข้อเสร็จก็วนไปดูใหม่ ไม่ใช่ว่ารีบทำรีบส่งนะครับเพราะถ้าท่านกดส่งปุ๊บคะแนนมันจะออกมาเลยตัดสินเลยครับว่าผิดก็ผิด
เป็นการสอบระบบสอบออนไลน์ครับ สอบออนไลน์โดยการใช้ เครื่องสื่อสาร นะครับมือถือ หรือเรียกว่าโทรศัพท์นะครับ ในการทำการสอบ ครั้งนี้นะครับใน ในยุคนี้ครับเป็นยุค สี่จุดศูนย์ ครับนะทุกอย่างทันสมัย ขึ้นนะครับก็ยังยึด รูปแบบการสอบ แบบนี้อยู่ครับแบบฝนเหมือนกันครับ ส่วนหนึ่งที่ไม่ได้สอบเพราะว่าหมดสิทธิ์สอบครับ นะครับ ไม่มีโทรศัพท์สอบเอาขอไป ครับนี่ครับ ใช้โทรศัพท์สอบสอบแบบออนไลน์นะครับนะก็จะมีตราของโรงเรียนอยู่ครับ เลื่อนเลื่อนตราให้ดูหน่อยครับนี่ฮะจะมีตราโรงเรียนอยู่ ครับ สวยมากครับ ต้องขออนุโมทนากับท่าน พระ ปลัดสมหมายสุรปัญโยครับท่านออก แนวข้อสอบ แบบออนไลน์ได้สวยงามมากเลยครับรูปแบบ มีตราโรงเรียน ติด เป็นโลโก้ด้วยนะครับ ก็ แปดกลุ่มสาระครับเหมือนกัน เหมือนข้างนอกเลย นะครับรูปนี้ครับ
อันนี้ Messenger ทำไง
ก็สามารถนะครับเข้ารับชมหรือสอบถาม ได้นะครับ ท่านใดที่ ยัง ทำเกี่ยวกับข้อสอบออนไลน์ไม่เป็นก็มาขอคำปรึกษา จาก คณะครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมพันศรีวิทยาได้ครับ เดี๋ยวนี้หลายๆสถานที่หลายๆโรงเรียนก็ จะมีการทำข้อสอบแบบออนไลน์กัน เริ่ม มีกันเยอะแล้วครับนะ ต้องขออนุโมทนาและก็ขอบคุณทุก ท่านนะครับทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด
ในเอกสารก็ไว้ไหนเอกสารก็ไว้ไหน
ไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ให้กับ
ฮะเอกสารมาทุนนะ
เราด้วยกันแล้วกันนะครับครูบาอาจารย์ ที่ คุมการสอบในวันนี้ครับก็ นะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับไว้ วันต่อไปนะครับเพิ่งวันแรกครับวันนี้ สอบนิดทั้งนี้
เนาะ
มันพุทธมาครับ ฝากไว้เท่านี้ครับรอติดตามชมนะครับ การสอบใน สามวันนะครับวันนี้วันแรกนี่วันที่สิบเอ็ด พรุ่งนี้สิบสอง สิบสามสอบสามวันครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ